โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่องทันนะครับผมทันเฉยๆแล้วนะเราเปลี่ยนชื่อ YouTube เราแล้วนะครับวันนี้ เราก็มาเล่น เอ็ม ที นะครับเซิร์ฟมหาชนโลเพนะครับผม <coughs> ไอ้เหี้ยเจ็บคอทุกคนนะเซิร์ฟมหาชนโลเพนะครับผมนะ วันนี้เรามากับสมาชิกใหม่นะครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูโลครับ
อืม ชื่อหมูโรเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับใช่
เดี๋ยว วันนี้วันนี้จะไปทำอะไรกันดีทุกคนเดี๋ยวเราถามหมูโรดีกว่า
วันนี้เราจะไปไหนกันดี
เอ้ยวันนี้ผมว่าจะไปนู้นดีกว่าไปเล่นเอเลี่ยนกันไหม นี่ทุกคน
โอเคครับครับไปเลยไปเลย
เอเลี่ยนมานะครับวันนี้เห็นไหมเอเลี่ยนมานะครับ เคปะไปเอเลี่ยนกันดีกว่า โอ้ยค้างค้างแหละ เคปะครับทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นเอเลี่ยนกันนะครับผมไปเล่นเอเลี่ยนกันนะครับ นะก็มาอีกคลิปนึงนะเป็น อี พี สองนะ เป็น อี พี สองนะครับผมนะเรา MTA Mahachon นะครับ ก็เล่นแล้วติดใจนะครับผมติดใจซองลางเลยนะครับ <coughs> ถ้าผมไอหรือว่าอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีโอ้ยแรงเฮีย พอดีเจ็บคอนะครับ เจ็บคอแล้วไข้อยู่ด้วยนะครับน้ำคัดคัดจมูกนะถ้าเสียงแปลกไปนะ โอเคเราไปเล่น ไอ้ นี่อะไรดีกว่า นะครับผมเอเลี่ยนนะครับเราไปเล่นกัน โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราตัดไปตอนที่เราไปที่เอเลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผม let's go โอเคนะครับมึงเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมนะก็ที่เอเลี่ยนนะก็อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเอเลี่ยนมานะครับผม
โอเค เฮ้ยเพลงอะไรมันมึงได้ยินเพลงไหมเนี่ยเพื่อน
นะครับ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเพื่อน
ทำไมกูได้ยินเพลงวะอะไรช่างหีช่างหี
เอ้ย ไปกันดีกว่าปะ
ไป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 
โอเคนี่ครับเราก็ไปเล่นเอเลี่ยนกันหุยเชี่ยเพื่อนดูดิโคตรเท่อะรถอะ
มึงเริ่มคลิปยังเนี่ย
เชี่ยโคตรเท่อะเริ่มแล้ว
โอเคไปครับไปไปไปเราเริ่มนอกเรื่องแล้ว
ปะปะปะ <coughs> นี่นะผมก็เป็นกิจกรรมเอเลี่ยนนะครับ มาอันนี้น่าจะมาทุกวันนะครับเอ้า
ไปครับไปทำงาน
เอ้า เอ้าอะไรวะเนี่ยเอ้า โอ้โหแม่งบั๊ก เคนะครับก่อนที่เราจะเล่นเอเลี่ยนนะครับเราก็ต้องมีเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ปลาดิ
ไปกันเลยไหมครับเนี่ย
เชียผิดอัน นี่นะครับเราก็ต้องมีอันนี้ก่อนนะครับทุกคนนี่นะครับ เราต้องมีอันนี้ก่อน
ใช่ครับใช่
เฮ้ยเพื่อนเอ็งมีปะล่ะ มีปะเนี่ย เออ
ใช่ครับ แล้วเมียนี้นะครับ
เคปางั้นเดี๋ยวแยกย้ายไปทำกัน
ครับ
เคปาปาปา
ตัดไม้ทีละฟัง
โอเคไปเลยนะครับ วิธีการเล่นเอเลี่ยนนะครับ ก็อันนี้ก็กดคลิกคลิกขวานะครับที่เอเลี่ยนนี่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์มานะครับ ตัวสีเขียวนี้จะได้ทีละสี่สิบนะครับ นี่ ตัวสีเขียวอย่างนี้จะได้ทีเอ้ย เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนแล้วเหรอ อ่า ตัวตัวแบบนี้น่าจะรู้สึกได้แปดสิบป่ะเอ้ยหกสิบนะครับ แล้วก็ตัวสีเขียว สีเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มวะเนี่ย <coughs> เขียวอ่อนมั้ง ได้แปดสิบนะครับผม โอเคแล้วก็นี่สีเขียวเข้ม เออ นี่ไง เนี่ย โอ้ยแม่งก็กระโดดเลย นี่ก็เป็นสีเขียวเข้มนะครับเห็นไหม อุ้ยน่ากลัวมากเลย แล้วก็ต้องฆ่ามันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาด โหดูดิ โคตรโคตรน่ากลัว ตายไปซะ ก็ตัวนี้ก็เป็นแบบตัวน่ารักน่ารักนะครับ ตัวนั้นนะนะ ตัวตัวชุดขาวๆนะ นี่นี่เห็นไหม น่ารักน่ารักเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนที่เราเก็บเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย แป๊บนึงทุกคน เราโทรไปหาเพื่อนเราก่อน นี่นะครับ อันนี้คือมันพูดในเกมได้เลยนะ โอเค เราโทรหาเพื่อนเราก่อน เฮ้ย เพื่อนเราไม่รับอ่ะทุกคน เราทำรอ ไป ให้มันเห็นปะเนี่ย มันเห็นสายปะเนี่ยที่โทรไปเนี่ย วางสายละ โอเคเนี่ยตัดไปตอนที่เราฆ่าเอเลี่ยนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เอเลี่ยนนี้หมดตอนกี่ทุ่มวะ <coughs> เอเลี่ยนนี้หมดตอนกี่ทุ่มวะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอถามเพื่อนผมก่อน ผมก็ลืมแล้วด้วย นะครับ ถามเพื่อนผมก่อน ระหว่างนี้เราก็ทำรอไปเลยนะครับ <coughs> เฮ้ยเชี่ยจะตายแล้วเนี่ย แม่ง ผมหมายถึงชีวิตจริงนะ จะตายแล้วเนี่ย เชี่ย เจ็บคอ <coughs> เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่รับสายวะ โอ้ยิงว่ะ โอ้งอนแล้วแม่ง ไม่รับสายว่ะ งอนเพื่อนตัวเอง โอเค เราไปเจอตอนที่เราเก็บเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม let's go ลืมเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord เซิร์ฟนะครับผม แล้วก็ ไอ พี นะครับ เอ้ย แต่ ไอ พี เดี๋ยวผมให้ไปเอาใน Discord เอาเองดีกว่านะครับ จะได้เข้า Discord เซิร์ฟด้วยนะครับผมนะ เวลาเขาประกาศแล้วก็จะได้รู้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับผม ลิงก์เพจนะครับ ลิงก์ Discord ลิงก์กลุ่มการซื้อขายนะครับผมนะ ก็จะทิ้งไว้ให้พร้อมเลยนะครับสำหรับใครอยากเข้ามาเล่นนะ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ คนในเซิร์ฟตอนนี้มีอยู่ แปดสิบแปด คนนะครับ ถ้า on ปกติ เอ่อ ถ้า on ปกติอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้า on ปกติน่าจะร้อยบวกนะครับ ร้อยบวกนะครับผม ร้อยบวกนะ ประมาณช่วงแบบเที่ยงเที่ยงเย็นๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็คนร้อยบวกแน่นอนนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะ เปิดประสบการณ์ลองดูนะครับ ลอง ถ้าสำหรับใครที่เล่นแซมอยู่นะครับ แซมก็คือเป็น จี ที เอ แซมนะ ไม่ใช่ เอ็ม ที เอ นะ ที่จริงมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่อันนี้มันเวอร์ชั่นใหม่กว่าไง เฮ้ย เพื่อนผมโทรมาแล้วทุกคน ฮัลโหลเพื่อน
โหลมึง stop คลิปไว้ยังเนี่ย
ยังเพื่อนเนี่ยกำลังบอกอันนี้อยู่ คนดูอยู่
โอเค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 
โอเคเพื่อน เอ้ยเพื่อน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 
ว่า
เอเลี่ยนมันเลิกกี่ทุ่มนะ
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง
โอเคนะครับเอเลี่ยนก็เลิกสองทุ่มครึ่งนะก็มาเล่นกันได้นะครับผม
ครับพี่ครับพี่
โอเคเพื่อนเดี๋ยววางสายก่อน
ขึ้นแล้วครับ
โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเลิกเอ่อสองทุ่มครึ่งใช่ปะใช่แหละนะครับ เลิกสองทุ่มครึ่งนะเริ่มเริ่มเอ่อเริ่มหนึ่งทุ่มมั้ง เริ่มหนึ่งทุ่มครึ่งหนึ่งหนึ่งทุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับ ก็วันนั้นได้ฟาร์ม full แบบ full full นะถ้าแบบขยันนะวันนั้นผมมาฟาร์มนั้นได้สามหมื่นเนี่ยแล้วเราก็เดินเนี้ยไปเนี่ย อ๋อเจ็บคอว่ะเนี่ยแล้วเราก็เดินค่าไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สะสมตังค์นะครับวันนั้นผมได้สามหมื่นนะ ลองมาดูนะครับแต่ว่าอันนี้ <coughs> อันนี้มันอยู่ที่แต่ละวันด้วยนะครับว่าเอเลี่ยนมันจะมาหรือเปล่านะครับ ไม่ไหวละเฮียไม่จะไออย่างเดียวเลยว่ะเจ็บคอ นะครับผมนะก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราฟาร์มเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมโอเค จุ๊มมา โอเคนะครับผมก็เราก็ฟาร์มเสร็จมาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอ่อคาสิโนกันต่อนะครับหลังจากคลิปนั้นนะครับ คลิปนั้นที่ผมไปเล่นคาสิโนนะครับผม
เออ
เพื่อนผมเริ่มคลิปแล้วเพื่อนแป๊บนึง
ไปไหนต่อ
หลังจากเราไปเล่นคาสิโนมานะครับเพลงในคาสิโนแม่งติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคนไอ้เชี่ย เพลงไอเพลงในคาสิโนมันติดลิขสิทธิ์นะแล้วมันก็เตือนคลิปเลยนะครับผมนะ แม่งเอ้ยท้อใจเลยนะครับแต่ดีที่มันไม่ลบคลิปนะครับ นะก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นคาสิโนกันเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้ ครั้งนี้ก็น่าจะติดอีกแหละแต่ผมไม่มีวิธีปิดเสียงในคาสิโนเลยว่ะ เอ้ยหรือว่าเราจะไปไหนกันดีวะทุกคน เราไปไหนกันดีเราไปไหนกันดี เราไปไหนกันดี เอ้ยอยากไปดิฟรถว่ะเฮ้ยเพื่อนอยากดิฟรถว่ะเพื่อน
ว่า
อยากดิฟรถว่ะ
รีบ มึงจะรีบรถ
ใช่เพื่อนจะดิฟรถ โอเคนะครับแล้วก็รอเพื่อนเรารถมาให้นะครับเป็นรถดิฟนะนี่นะครับผมสวยๆเลย มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ <coughs> มาไป มาเพื่อนขึ้นมา
กดเลขสองเปิดโหมดดิฟนะเว้ย
โอเคไปเฮียมาดิ โอ้ย
อ๋อจะไปรถจะไปดีรถใช่ไหมครับ
ผมยิ้มไม่ค่อยเก่งนะ ผมดิฟไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ถ้าดิฟกากอะไรขอโทษด้วย นะครับ ไปดิฟขึ้นนี้ดูดิ โอ้ย แม่งเอ้ย เชี่ย เย็ดเย็ดนี่ไงนี่ไงมันเริ่มเข้ามือแล้วไงทุกคน เริ่มเข้ามือไงเริ่มเข้ามือไง เริ่มเข้ามือไงโอ้ยแหลกแหลก โอ้ยแหลก โอ้ยโอ้ย <laughs> แม่ง เอ้ยเพื่อนอย่าตกใจเพื่อนอย่าตกใจมันเป็นเคล็ดลับเพื่อนเคล็ดลับเคล็ดลับ
อะไรวะ
เชี่ยดิบยาวไปเลย <laughs> เพื่อน อย่าตกใจเพื่อนอันนี้เป็นเทคนิคเองเทคนิค
ว่า
เทคนิคอันนี้เป็นเทคนิคเพื่อน เชี่ยอะไรเดียแม่งดิบวนตัวเองละ
รักสลักกันดีไหม
<laughs> แม่งเอ้ยอะไรของกูเนี่ยสรรหาดิบ เยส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  เยสเยสนี่ไงนี่ไงเยสไม่น่าสัตว์ อันนี้ก็เป็นรถดิฟนะครับก็สามารถซื้อต่อกันได้นะ อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อนผมก็ซื้อต่อมานะครับนี่ดิฟเข้าช่องนี้ดิฟดิฟดิฟดิ แม่งเอ้ย โอ้ท้อเลย โอ้ย เคพอดีกว่า <laughs> พอดีกว่าเราเปลี่ยนกลับเป็นโหมดเดิมกัน
หรือว่า
โอเคไป โอเคเพื่อนพอละพอละ
เราโอ
พอละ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 
เคเคเค
โอเคครับเราก็ให้เพื่อนเราเก็บรถไปนะครับ เชี่ยแม่งรถเอ้ยออดี้ปะเนี่ย ออดี้ปะเอ้ยเฟอร์ดิ เฟอร์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับผม
ไปไหนกัน ไปไหนกันต่อเนี่ยไปไหนกันต่อ
จะจบคลิปแล้วเพื่อนจบคลิปละจะจบคลิปละ
จบคลิปด้วยกันดิฟ
โอเคโอเค
มึงไปตัดต่อเนี่ย
ไม่ตัดไม่ตัดเรียวๆเลย <laughs> โอ้ย แหลก
โอ้
โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับจุ๊มมา อย่าคิดว่ากูเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเฮียอะไรอีกนะไอสัตว์เฮีย แม่โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดติดตามฝากไลค์ด้วยจุ๊บจุ๊บ